อุทยานแห่งชาติตาดโตน เป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ ยี่สิบสาม ของประเทศ โดยพื้นที่ส่วนใหญ่ของที่นี่เป็นลานหินกว้างใหญ่และสวยงาม มีแนวเทือกเขาที่เป็นหินปูนและหินดินดานในแนวเทือกเขาภูแลนคา ซึ่งอุดมไปด้วยป่าเต็งรังที่มีต้นน้ำลำห้วยเป็นน้ำตกหลายแห่ง มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนเสมอ อุทยานแห่งชาติตาดโตน จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนอยู่ตลอดปี โดยเฉพาะในช่วงสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ หรือในช่วงเทศกาล เนื่องจากอยู่ไม่ไกลจากตัวเมือง และการเดินทางที่สะดวก สามารถขับรถมาเที่ยวแบบเช้าไปเย็นกลับได้ น้ำตกตาดโตน เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดชัยภูมิ เป็นน้ำตกที่สวยงาม ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติตาดโตน มีน้ำไหลตลอดทั้งปี โดยเฉพาะในฤดูฝน จะมีความสวยงามเป็นพิเศษ ทางด้านบนจะเป็นธารน้ำไหลผ่านลานหินทั้งสองฝั่ง มีความร่มรื่นด้วยต้นไม้ใหญ่ เหมาะที่จะนั่งพักผ่อนชมธรรมชาติและเล่นน้ำ ด้านบนน้ำตกมีสภาพเป็นลานหินกว้างประมาณ ห้าสิบ เมตร และยาวไปตามลำน้ำประมาณ สามร้อย เมตร ทำให้น้ำไหลลาดมาตามลานหิน มีแอ่งน้ำที่สามารถเล่นน้ำได้เป็นจุดๆ และไหลลงมาตกที่หน้าผาเป็นน้ำตกตาดโตน ซึ่งมีความสูงโดยประมาณ หก เมตร และกว้าง ห้าสิบ เมตร